สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาซ่อม Yamaha PSR สองเจ็ดห้า จากข้อมูลที่ได้รับมาครับ ก็จะมีหนึ่งคีย์ที่เสียงไม่ดังนะครับ แต่เราก็จะต้องตรวจสอบกันทุกคีย์เลยครับ แจ้งว่าจะเป็น F sharp ในช่องออกเทปที่สองนะครับ แน่เจอแล้วครับ แต่เราก็ต้องตรวจทุกอันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้รื้อทำทีเดียว ตรวจสอบเสร็จเราก็จะมาเปิดเครื่องซ่อมกันนะครับ ค่อยๆรื้อน็อตทุกตัวต้องดูให้ดีนะครับ สำหรับ พี เอส อาร์ สองเจ็ดห้า นะครับ การรื้อก็จะไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ เราจะรื้อจากด้านล่างเลย เพราะว่าแผ่นพิมพ์วงจรของเขาจะเป็นลักษณะของกิ๊บล็อกนะฮะ พอเรากดปุ๊บเราก็จะยกแผ่นพิมพ์วงจรขึ้นมาได้เลย อ่า ยกขึ้นมาได้นะครับ เราก็จะมาดูว่าตรงไหนลายพิมพ์วงจรเขาขาดหายไหม หรือเป็น ลักษณะแบบไหนนะครับ ก็ดึงลูกยางออกไปทำความสะอาดนี่ครับ ลูกยาง เมื่อทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ครับ ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาใส่เก็บเข้าไปที่เดิม แล้วก็เอาแผ่นพิมพ์วงจรใส่ลงไปแล้วก็กดลงล็อกเหมือนเดิมนะครับ จะเป็นลักษณะของกิ๊บล็อก ครับ ยัดลงไปครับ ค่อยๆทำครับ ล็อกแล้วฮะ ประกอบสาย ประกอบเครื่อง ประกอบเสร็จแล้วก็ลองเสียบไฟดูนะครับ เสียบไฟเสร็จ อ้าว ไฟติด เปิด ทดลองเบื้องต้นนะครับ อ่า เสร็จแล้วปิดอีกรอบ แล้วก็มาขันน็อต ให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะทดสอบเป็นขั้นสุดท้ายนะครับ ลองทดสอบดูนะครับ คีย์ขาว คีย์ดำ ดังทุกคีย์ไหม คีย์ที่มีปัญหาดังแล้ว ดังครับทุกคีย์ครับ ผ่าน คีย์ขาว หลังจากทำเสร็จยังดังเหมือนเดิมไหม ก็ทุกคีย์จบนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ